สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีการจัดประชุมเล็กๆนะคะ 20 คนนะคะ ที่ร้าน AF why Cafe นะคะ เป็นร้านในเครือข่าย Moomall ของเรานะคะ เราก็จะมาใช้ระบบของเรานะคะ ในการกินเที่ยวแล้วได้เงินคืนกระเป๋าตุงค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นแล้วนะคะ เชิญที่ร้านนี้ได้นะคะ น่ารักมากๆ เจ้าของร้านก็น่ารักสุดๆ น้ำเครื่องดื่มอาหารอร่อยมากค่ะ
วันนี้เรามามีการจัด meeting เล็กๆกันที่ร้าน AFY Cafe อยู่ถนนพระตำหนัก แล้วเราก็จะเชิญสมาชิกทั้งคนเก่าคนใหม่มา <coughs> แบ่งปันความรู้จากโค้ชโอแล้วก็โค้ชเก๋ที่น่ารัก ไปได้ทุกที่เลยให้เราชวน ตอนนี้เดี๋ยวเราสมาชิกเนาะกำลังเดินทางมาแล้วเราก็สั่งอาหารรอกันนะคะ เรามาใช้ เขาเรียกอะไรบริการจาก partner ที่เข้าร่วมเป็น partner ใน Moomall เราก็มากินมาใช้กันแบบปกติ เหมือนได้มาเที่ยวด้วยนะโอเคไหม
สวัสดีค่ะ เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ อันนี้มาจากกรุงเทพนะคะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เชิญค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาแนะนำ มาค่ะหนูบัวน่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะ บาย เชิญค่ะเชิญค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเรามีเจ้าหน้าที่หรือว่าแผนกการตลาดจากบริษัท Moomall นะคะมาให้ความรู้แล้วก็ให้ความรู้จักกับ สมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าของเรานะคะที่ AFY พระตำหนักซอย 5 ซึ่งร้านน่ารักมากแล้วก็เป็นร้านเดียวเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะได้แบบมีการเรียนรู้แล้วก็ที่มาที่ไปของ Moomall ว่าเป็นยังไงสำหรับสมาชิกที่ท่านใดหรือว่าท่านผู้รับชมท่านใดนะคะ สนใจที่จะมาเข้าร่วมกับเราเนี่ยสามารถติดต่อทางทุกช่องทางเลยนะคะ เราจะมีการสื่อสารไปเริ่มแล้วนะคะ ที่พัทยายังมีอีกมากมายที่เป็นร้านให้เราไป เชิญชวนให้มาเป็น partner กับเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาที่ AF เนี่ยเราก็สามารถใช้ MP หรือว่าใช้แต้ม หรือว่าใช้ความเป็นสมาชิกของ Moomall เนี่ยรับส่วนลดได้เลย แล้วก็เก็บเงินไปเล็กๆน้อยๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ยากเลยนะคะทำง่ายมากค่ะ
ร้านชื่อร้านอะไรนะคะ
AF
AFY Cafe ค่ะ อันนี้เป็นร้านที่เข้าระบบ Moomall เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทุกท่านก็คงบางคนทราบแล้วว่า Moomall คืออะไร บางคนยังไม่รู้ บางคนก็พอรู้บ้างนะคะ บางท่านก็เป็นโค้ชนะคะ วันนี้ที่จะมาให้ความรู้กับเราว่า Moomall คืออะไร ถ้าเราอยู่ในระบบ Moomall เราจะได้อะไร แล้วเราจะไปชวนคนมาให้รู้จักระบบ Moomall ได้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีโค้ชนะคะที่จะมาแนะนำให้เรารู้จัก แต่ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมระหว่างรอสมาชิกนะคะ ตอนนี้โค้ชท่านก็กำลังเตรียมความพร้อมในเรื่องของข้อมูลอยู่นะคะ
ทานข้าว
เราก็จะมาแนะนำตัวก่อนนะคะว่าใครเป็นอะไรมาจากไหนแบบไหนยังไงทำอะไรมานะคะ เราจะได้รู้จักกัน เชิญด้านซ้ายก่อนค่ะ มาจ้ะ มาค่ะ
สวัสดีครับ
มาด้านหน้านี่ค่ะ
เอาด้านหน้าดีกว่าจะได้ไปยืนแล้ว
มาด้านหน้านี่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ น้องต่อยเป็นใครมาจากไหนยังไง
สวัสดีครับชื่อน้องต่อยนะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพครับตอนนี้ก็รับงานโรงงานอยู่ครับแล้วก็เปิดบริษัทประมูลห้องพยาบาลในโรงงานครับ
ค่ะ
ชื่อแนะนำชื่อหน่อย
ทำงานที่โรงพยาบาลค่ะเหมือนกันค่ะเป็นผู้ช่วยพยาบาล
น้องนกเป็นผู้ช่วยที่โรงพยาบาลไหนนะคะ
พัทยาอินเตอร์
เมื่อก่อนทำงานอยู่พัทยาอินเตอร์ด้วยกันกับเซตนี้นะคะ แล้วน้องนกก็ถูกน้องต่อยเชิญมาวันนี้ น้องเป็นผู้ช่วยยังอยู่ที่นั่นไหมคะ อยู่ห้องผ่าตัดเนาะ
ค่ะอยู่ห้องผ่าตัด
ห้องผ่าตัดนะคะ โรงพยาบาลพัทยาอินเตอร์ พัทยาเรานี่เองค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ นี่คนนี้ตัวจี๊ดค่ะ
สวัสดีค่ะ President ลีค่ะ
ว้าย
ชื่อลี
แรงตายแล้วตอนนั้น
โอ้ยแหล่งใต้ไม่ได้เลยคือชื่อลีนะคะ เป็นอดีตเป็นพยาบาลต้องใช้คำว่าอดีตค่ะ อดีต
เชียวแหละ
ขออนุญาตพอดีเป็นมากับภรรยานะครับ
อันนี้ภรรยา
ก็เลย
อันนี้
มาคุยกันทีเดียวไปเลย
พี่ชายพี่สะใภ้ ทีเดียวค่ะ
นะครับ ผมทำธุรกิจ บริษัทส่วนตัวชื่อบริษัท Red Design Assist นะครับทำพวกงานออกแบบ ตัวบ้านตัวอาคารอาคารสถานที่ตกแล้วก็รับเหมาตกแต่งภายในกับ ก่อสร้างสเกล เป็น Oriental Style อะไรประมาณนั้น แล้วก็คุณภรรยา
ดีค่ะ
หนูบัวเรียนที่ไหนคะลูก
บัวเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
หนูบัวนี่เรียนนาฏศิลป์ตั้งแต่เล็กๆนะคะ แล้วก็ไปประเทศอะไรมาบ้างนะคะ ไปเผยแพร่
ญี่ปุ่นกับอิตาลีค่ะ
ญี่ปุ่นอิตาลี
ไปเลย
ครับผมผู้ใหญ่ติ๊กนะเอาชื่อเล่นกันนะชื่อจริงอย่าเพิ่งรู้เลย ครับผมผู้ใหญ่ติ๊ก อยู่ที่ไร่หนึ่งตอนนี้เป็นประธานชุมชนอยู่ในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังครับ ชุมชนไร่หนึ่งก็อยู่หน้าเครือสหพัฒน์เป็นหนึ่งใน 23 ชุมชนที่ขึ้นตรงกับเทศบาลนครแหลมฉบังครับ
พี่ชื่อพี่แมวที่เป็นคณะกรรมการชุมชนหมู่บ้านแหลมทอง หมู่บ้านแหลมทองก็คือเป็นหนึ่งของ 23 ชุมชนของเทศบาลเช่นกัน ถามว่ามาวันเนี้ย ผู้ใหญ่พูดอะแต่พี่เป็นคน ไม่เหมือนคนอื่นอยู่อย่างนึง ว่าถ้าเราจะไปสื่อสารอะไรกับใครต่อเราต้องรู้ให้จริง แล้วต้องเป็นให้ได้ถ้าถามว่าถ้าเรารู้ให้เป็นและเหลี่ยมที่เราคิดเฮ้ยหลอกเปล่าเราก็จะไปเอาตัวเนี้ยไปให้คนอื่น แต่ถามว่ามุมมองของเราอะเราต้องรู้ให้จริงว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันสามารถทำได้ และการที่เราเข้าใจปุ๊บเราจะไปอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายกว่า แต่ถ้าพี่รู้ไม่จริงพี่ไม่ทำ ถามว่าพี่มาวันนี้มาเพื่ออะไรผู้ใหญ่เล่าไม่เข้าใจ แต่ถามว่าถ้าเรามาฟังเองแล้วเราเข้าใจเราแนวคิดแต่เราอาจจะมีวาทศิลป์ในการที่จะพูดโน้มน้าวคนอื่นให้มาร่วมกับเราเนี่ยเราพูดได้แต่เราต้องรู้ให้จริงก่อนว่ามันคืออะไรและมันทำแล้วมันได้อะไรตรงนั้นมากกว่า
เครือข่ายแล้วนะคะ Moomall วัสดุก่อสร้างนะคะขอบคุณพี่นาค่ะ มาเจ้าค่ะคนสวยมานี่มานี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อธนิดาแดงพันธ์นะคะชื่อเล่นชื่อปุ๊กค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่นางแล้วก็พี่นา
โอเคเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะว่า Moomall ให้อะไรกับชีวิตเราได้บ้างแล้วเราจะสามารถที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบไหนได้บ้างนะคะยินดีต้อนรับน้องชื่อปุ๊กค่ะน้องปุ๊กนะคะพี่นาน้องปุ๊กมาค่ะ มาจากระยองมาไกลมากเลยนะคะ
เจ็ดมันดูไง
ค่ะค่ะ
ผมชื่อเจตนาศรีโชติครับชื่อเล่นชื่อมิก
ชื่อน้องมิกน้องมิกทำอะไร
เรียนอยู่แล้วก็ช่วยน้าเปิดร้านขายข้าวต้ม
เรียนเกี่ยวกับอะไรลูก
เรียนเกี่ยวกับคอม
คอมพิวเตอร์แล้วก็ช่วยน้าทำอะไรคะ
เปิดร้านขายข้าวต้ม
ขายข้าวต้มอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ เทพประสิทธิ์
เทพประสิทธิ์แค่นี้เองนะต้องรีบชวนน้าเข้ามาเลยนะอันนี้น้องนิวต้องบอกพวกเราก่อนว่าน้องนิวเป็นใครมา
เมทวินโรเบิร์ตเซนดูนามสกุลก็รู้นะตกเป็นเมืองขึ้นเข้าไปแล้ว ก็สามีเป็นคนนอร์เวย์ค่ะแล้วก็ จริงๆก็ทำนายหน้า โบรกเกอร์เนาะประกันวินาศภัยอยู่ ก็ชอบอิสระไม่ชอบงานประจำ คือจริงๆสามีก็ให้เงินเดือนแหละแต่ก็อยู่เฉยๆก็ได้เนาะแต่แบบมันคือมันเคยอยู่พักนึงแล้วแบบเฮ้ยไม่มีอะไรทำฉันอยู่ไม่ได้แบบเธอฉันอยู่ไม่ได้ฉันต้องหาอะไรทำก็บอกเออหาอะไรที่มันทำออนไลน์สิอะไรเงี้ยจะได้เพราะว่าทุกปีจะต้องไปเมืองนอกนะคะก็เลย บางทีมันไม่สะดวกที่ทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหางานออนไลน์ทำก็เลยไปเป็นโบรกเกอร์ซึ่งมันโทรกับเนาะลูกค้าได้เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยใครจะซื้อประกันอะไรก็ได้ตลอด ทีนี้ก็มาเจอน้องอุ้มนี่แหละก็ทำเคยเจอกันประมาณ5-6 ปีที่แล้ว ตอนนี้ที่คิดจริงๆเลยคือเราเป็นต้นสายอ่ะเขาเพิ่งเริ่มอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มวันนี้ คิดดูดิอีกสักปีนึงอ่ะเราจะอยู่ตรงไหนอ่ะคือแบบเงินทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เปิ้ลสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่มองเห็นโอกาสก็คือตัวเองได้รับสิ่งดีมาก็อยากจะบอกสิ่งดีกับทุกคนเลยที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักอยากเปลี่ยนแปลงให้คนที่เขาไม่ได้รู้ว่าธุรกิจเอาตรงๆเลยคือธุรกิจเครือข่ายมันเป็นธุรกิจของการช่วยกันส่งเสริมกันให้ทุกคนประสบความสำเร็จก็ ดีใจที่ทุกคนได้เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็เดี๋ยวเราร่วมทีมทำงานด้วยกันพร้อมลุยค่ะ
ต้องบอกก่อนค่ะว่าน้องอุ้มเป็นใครมาจากไหน
ตอนนี้อุ้มลาออกแล้วเดี๋ยว วันจันทร์นี้ วันจันทร์นี้ทำงานวันสุดท้ายแล้วค่ะก็คืออุ้มจะมาลุยหมอ
เป็นอดีตที่ไหนคะคือทำอะไรอยู่
ก็ทำโรงงานโรงพยาบาลเหมือนกันใช่
โรง
อยู่โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีค่ะ ก็
ซื้ออิสรภาพ
ใช่ ต้องการอิสรภาพของตัวเองแล้วก็ เหมือนน้องลีเลยคือเรามั่นใจศักยภาพตัวเราว่าเราทำได้มากกว่านี้แล้วเราช่วยเหลือคนอื่นได้มากกว่านี้คืองานที่โรงพยาบาลเนี่ย ก็ช่วยเหลือคนระดับหนึ่งแต่ ถ้าเราส่งต่ออีกแบบหนึ่งใช่อันนั้นคือการช่วย
ปลายเหตุคือเขาเป็นแล้วเรารักษาไม่รู้หายไม่หาย
ใช่ ก็เลยแบบว่า มองเห็นโอกาสตรงนี้อยากให้ เพื่อนๆเราแล้วก็เอาจริงเลยคือรอบตัวของเราก่อนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็เลยอยากจะช่วยตรงเนี้ย
ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวเราลุยงานกัน
ขอบคุณนะคะ ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้การเป็นอยู่ของคนไทยอ่ะมันดีขึ้นแล้วเราได้คืนกลับสู่สังคมไทยอ่ะเปิ้ลยินดีนะคะดีใจมากๆเลยที่วันนี้เราได้รู้จักกับธุรกิจ Moomall ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนนะคะใช้เวลาในการที่มาเรียนรู้ร่วมกัน ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยถามได้ทุกคำถามค่ะเพราะเราเป็นธุรกิจบริสุทธิ์สีขาวไม่ผิดกฎหมายแล้วเราตั้งใจที่จะช่วยพื้นดินนี้จริงๆค่ะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะก็ขอเรียนเชิญโค้ชโอ มาแนะนำ Moomall ให้กับเราอีกรอบหนึ่งค่ะในรอบ
ใครที่เคยเจอกันครั้งแรกบ้างครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก เอ้ยผมคุ้นหน้ามากเลยอ่ะเคยเจอกันที่ไหน
ในฝันหรือเปล่าคะ
ชอบพี่เปิ้ลพูดมากเลยอะครับ เปิ้ลพูดได้ดีมากเลยแล้วก็มันเป็นการพูดมาจากสิ่งที่ทำ ถูกไหมครับมันพูดมาจาก inner สิ่งที่เรากระทำมามันก็เลยทำให้เรามีพลังบวกในการที่เราผ่านชีวิตอะไรที่มันรู้สึก หลายคนรู้สึกมันแย่ที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ยแต่เราผ่านมันมาได้เนี่ยผมพูดเรื่องขนลุกเลย แบบ ผมว่ามัน เรื่องพวกนี้นะครับมันต้องฝึกมันไม่ได้แค่ วันนี้ เราจะทำได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ อันนี้ผมมองนะคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะไม่มีเรื่องลบๆอยู่ในหัวเขาเลยมากเลย ว่าอันนั้นที่บอกว่าถ้า เรารู้ไม่จริงเราต้องไปโกหกเขาเราต้องไปหลอกเขาเราก็ทำไม่ได้ถูกไหม วันนี้นะครับผมแสดงความยินดีกับพี่ด้วยว่า พี่มาอยู่ในธุรกิจที่ดี นะ พี่ชื่ออะไรนะครับผมต้องเรียกอะไรนะ
ผู้ใหญ่ติ๊ด
ผู้ใหญ่ติ๊ดนะครับอย่างผู้ใหญ่ติ๊ดบอกว่าช้อปปิ้งเดือนหนึ่ง 5,000 ถึง 30,000 ถูกไหมอันนั้นก็คือ เราเปลี่ยนแค่ไปช้อปปิ้งแต่เราไม่ได้อะไรคืนเลย ถูกไหมล่ะจะได้แค่ส่วนลดนิดหน่อยที่ซื้ออาจจะถูกกว่า ข้างนอกเขาถูกไหมครับแต่สิ่งที่เราซื้อได้ถูกกว่าข้างนอกเขาอะครับ เรากำลังซื้อแต่ทำให้อีกธุรกิจหนึ่งกำลังตาย จริงไม่จริง ถูกไหม ครับเราก็ต้องปรับตัวไปตามรูปแบบของเทคโนโลยีที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะ ปีนี้ นะครับเขาชอบพูดนะครับปีนี้เผาหลอกนะ ปีหน้าเผาจริงนะครับ
เผาหลอกก็จะตาย
เผาหลอก
เผาหลอกก็จะตายกันอยู่แล้ว
เผาหลอกก็จะตายอยู่แล้ว ถูกไหมครับ โอเคเรามาดู เนี่ยครับนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเดี๋ยวเราค่อยๆศึกษาไปว่าเวลาแบรนด์เขาเข้ามาร่วมเรามาใช้บริการเราได้อะไร ผู้ประกอบการได้อะไรนะครับเราไปชวนคนเข้ามากินมาใช้เราได้อะไรนะครับมันเป็นผมเรียกว่ามันเป็น ธุรกิจแบบ win-win นะครับ win-win business นะครับ ผู้ประกอบการก็ได้ ผลลัพธ์เรื่องของมีการขายเกิดขึ้นถูกไหมครับขายก็มีกำไรมาหล่อเลี้ยงกิจการถูกไหมครับผู้บริโภคซื้อก็ได้เงินคืนถูกไหมครับ ผู้บริโภคที่ไม่ต้องทำธุรกิจนะครับ ซื้อแล้วก็ได้ของที่ดี เพราะเป็นสินค้าเราเน้นสินค้าของไทยเราด้วยถูกไหมครับสังคมก็วินด้วย นะครับเงินก็สู่สังคม นะฮะความเป็นอยู่ของทุกๆคนก็ดีขึ้นนะครับผมเห็น โอกาสธุรกิจนี้ วันที่7 ธันวานี่จะครบรอบ1 ปีแล้วนะครับ7 ธันวาครับตอนนั้น ไม่มีแบบนี้ให้เห็นด้วย ไม่มีแบบนี้ให้เห็นด้วย
มีแต่กระดาษเปล่าอะ
มีสไลด์อยู่ประมาณ7แผ่น กับคลิปที่คุณบุญชัยพูดอยู่บนเวที ไม่ได้พูดเรื่องของ Moomall ด้วยนะ ถูกเชิญไปออกรายการเสวนาแล้วก็พูดแนวโน้มของเทคโนโลยีเรื่องของธุรกิจว่าเขาไปอยู่เมืองจีนมาเขาเห็นอะไรเขาอยากมาพัฒนาประเทศยังไง นะครับตอนนั้นน่าจะเป็นการไฟฟ้าเชิญไปเสวนาเรื่องของเศรษฐกิจไทยสู่อีคอมเมิร์ซอะไรประมาณนี้จะทำอะไร นะครับก็มีแล้วก็มีแค่สไลด์ไม่กี่สไลด์นะครับวันนั้นเชื่ออะไรผมก็เชื่อในตัว founder ของเรานะครับก็คือคุณบุญชัยผมนะครับอดีตนะครับผมเคย ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ที่ศรีราชานี่เองอยู่มา10 กว่าปีนะครับผมจบปริญญาโททางด้านเศรษฐศาสตร์ก็คือประวัติคร่าวๆครับก็สนุกดีครับก็มีเงินเก็บแล้วก็ ตรง แยกอ่างศิลาใช่นั่นแหละครับนั่นแหละครับนรกมีจริงเลย นะครับซีตลาดนัดในสแควร์ศรีราชาผมไม่มีล็อกประจำผมต้องตื่นตี 4ไปยืนเข้าแถวเพื่อเอาล็อก นะครับและเพื่อขายตอนเย็น ตรงเนี้ย ขายดีมากตลาดนัดในสแควร์ศรีราชา นะครับขายดีดีแบบดีสุดๆนะครับคือ ดีจนแบบไม่มีเวลาใช้ชนะได้ยังไง นะครับ มันเป็นธุรกิจลักษณะเราเปิดโอกาสให้กับคนเราชวนคนเข้ามาครับเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมาเจอใครเราจะไปเจอใคร ถูกไหมครับวันนั้นก็คิดแค่ว่าโอ้มันเป็นสิ่งครับผมถือว่าผมกำลังมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเขาส่งแบบนี้ครับก็มีตอบรับเข้ามาตอบรับเข้ามานะครับแล้วก็มาพลุแตกตอนวันที่3นะครับมกราก็คือจัดประชุมครั้งแรกอยู่ที่ให้บัตรประชาชนแล้วกรอกเป็นเอกสารกัน อยู่ที่บ้านเป็นลังเลยไปสมัคร นะครับ ก็เติบโตมาเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังแล้วก็แต่ตอนนี้มันดีที่ว่าเราเห็นทุกอย่างแล้วถูกไหมครับมีแอปมีสินค้าให้เราจับต้องมีแอปให้เราช้อปปิ้งถูกไหมนะครับแล้วก็ของเราเปิดเมื่อวันที่ 16 เมษายน นะครับครั้งแรกเลยที่เปิดคือ 16 เมษายน ก่อนที่จะเปิดประมาณ 2 สัปดาห์นะครับผมแล้วก็มีผู้นำประมาณ 10 กว่าคนวันที่นรกมีจริงอ่ะก็คือวันที่ 16 เมษายนเลย เพราะว่าคนที่ขึ้นแอปประมาณชุดแรกประมาณ 4-5 พันคนที่ถูก import เข้าไปในแอปนะครับไม่ได้สมัครด้วยตนเอง คิดดูแล้ววันนั้นอ่ะวันที่ 16 คนที่ไม่ได้สมัครตัวเองแต่ทุกคนมีลิงก์อ่ะ ถูกไหมแล้วคนที่ไม่ได้สมัครอีกเยอะเลยอ่ะรอรับลิงก์อ่ะโอ้วันนั้นส่งลิงก์กันแบบห้องไลน์แตกอ่ะ Facebook แตกอ่ะวันนั้นอ่ะ เราก็รับลิงก์จากคนอื่นไปมั่วไปหมดเลยแล้วก็สมัครไม่เป็นไม่กด taser บ้างนะครับสมัครไปเป็น user โอ้โหวันนั้นผมทำยังไงผมก็สมัครไม่เป็นแต่ผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> สมัครไม่เป็น สมัครไม่เป็นจริงๆต้องโทรไปบอก3คนที่เป็นคนที่เราแนะนำไว้อะนะเฟอร์นิเจอร์เมื่อก่อนเนี่ยเฟอร์นิเจอร์บ้านเราอ่ะส่งออกไปจีนเยอะมากเลยนะครับทางเหนือครับ พวกเฟอร์นิเจอร์ตอนเนี้ย ไม่ได้เลยนะส่งไม่ได้ไม่ใช่ว่าส่งได้บ้างนะ ไม่มีออเดอร์เลยการคลิกหนึ่งครั้งนะครับมันมีต้นทุนอยู่ประมาณ54 บาท นะ50 บาทต่อการคลิกหนึ่งครั้งผมเอาตัวอย่างของสินค้าความงามการคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับเขาเฉลี่ยอยู่54แต่เอาสูงก็คือเอา56 บาทก่อน ทีนี้เรามาดูต้นทุนที่เราต้องจ่าย นะครับทุกๆ100 คนเขาทำสถิติออกมา ทุกๆ100 คนที่มีการคลิกเข้าไป จะซื้อแค่7% 7% คือ100คือหนึ่งก็ซื้อแค่เท่าไหร่ครับ7 คนถูกไหมแต่เราต้องเสียค่า โฆษณาไหมครับ เราต้องเสียไปถูกไหมเราต้องเสียไปเรามาดูนะครับ100 คนนะครับคลิก56 บาทก็เป็นเอา56คูณ100คือต้น 5,600 บาทถูกไหมแต่ซื้อแค่7คนก็เอา 5,600 ก็คือต้นทุนที่ต้องจ่ายครับ เพื่อหวังว่าจะขายสินค้า เห็นไหมนี่คือที่เราต้องจ่ายก่อนนะครับที่เราต้องจ่ายไป นะครับพวกเอาฐานลูกค้าเราเนี่ยนะครับเข้ามากินมาใช้สินค้าบริการสินค้าบริการอยู่ในนี้นะครับเขาเรียกว่ายิ่งช็อปเยอะรายได้ยิ่ง เพิ่ม ถูกไหมครับเนี่ยเราก็ แทนที่ไปซื้อข้างนอกไม่ได้อะไรถูกไหมถ้าเรามีสินค้าอยู่แล้วไปบอกผู้ประกอบการเนี่ยพี่มีสินค้าอยู่ใช่ไหม ลูกค้าของพี่อ่ะ ยังซื้อของพี่เหมือนเดิมนะเพียงแต่เรามูฟมาทั้งหมดเลยมาเข้าที่มูมอแต่ลูกค้าของพี่อะครับ ยังซื้อสินค้าของพี่อยู่แต่ลูกค้าของพี่ไปซื้อสินค้าอย่างอื่นนะพี่ได้ค่าการตลาดอย่าง กับที่อื่นด้วยนะ มีไว้
ยังคุยกันว่าไอ้บริษัทเพสของแม่
เล่นไปเล่นส่วนตัวไปเลยไม่ต้องมี
มันได้คะแนนว่ามันทำยังไงมันทำได้เหรอ
อันนี้มันยังไม่ได้ตอนนี้แต่เดี๋ยวให้มันมี คือมันจะมีอสังหาเข้ามาอยู่ตอนนี้ของคุณ จอนยาง
ตรงไปเลยว่า broken heart ตรงไปเลยว่า broken heart อร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานนะคะ
ไม่ได้ให้พูด
เอาเหรอ
เราเล่น พูดไปเถอะเพราะว่าผมตรงนี้ผมจะเอาเสียงออก
ยังใหม่บ้างภูเก็ตบ้าง
ยังไม่ร้อนเลย
วิดีโอครับเนี่ยแป๊บนึงใส่ข้างนอกก่อน
อ๋อถ้าตัวเองมาซอย5ใช่ไหมสังคมมาซอย5
หนูก็ไม่กล้าแปลนะคะคำเนี้ย โอ้
ไม่ต้องแปล
โอ้ย ตายแล้ว ร้อนจริงๆเลย
เอาอะไรที่มี
เมื่อเช้านี้เราพูดกันถึง รายบุคคลค่ะที่จะร่วมเป็น user หรือว่าเป็น pacer ในธุรกิจ Moomall นะคะแต่ช่วงบ่ายเนี้ยเราจะพูดเรื่องการที่เรามีสินค้า แล้วเราจะร่วมเป็น partnership กับ Moomall ได้ยังไง หรือว่า เราเป็นรายบุคคล เราจะสามารถไปเชิญชวนร้านค้านะคะเข้ามาเป็น partnership กับ Moomall แล้วเรามีส่วนได้อะไร ร้านค้ามีส่วนได้อะไรนะคะเดี๋ยวเราจะได้พบกับ โค้ชนะคะมาแนะนำให้เรารู้จักนะคะ
ผมเองเนี่ยนะครับก็ ไม่แนะนำตัวเองเป็นทางการนะครับชื่อเลนะครับช้าไปไหมครับ
ไม่ช้า
ก็สำหรับผมเองเนี่ยก็คือ ใน Moomall เนี่ยนะครับหลักๆอย่างที่บอกมันจะแบ่งเป็น2ส่วน ที่เป็นโครงสร้างของแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือฝั่งของ ผู้ซื้อสมาชิก user pacer นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือฝั่งของผู้ค้า นะครับ ในฝั่งของผู้ค้าก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นผู้ค้าที่เป็นสินค้าหน้าแอปพลิเคชัน นะครับแล้วก็ผู้ค้าที่เป็น e-voucher ที่เอาไปใช้ที่หน้าร้านนะครับผมเองก็เป็นคนที่เริ่ม set up ทั้งหมดแล้วก็วาง direction ในการขยายส่วนผู้ค้านี่แหละนะครับ ถ้ามีอะไรก็โทรมาได้นะครับแต่ว่าจะมีเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ของแผนกด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว บางทีส่วนใหญ่ผมจะประชุมเยอะมากจะไม่ค่อยได้รับสายนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมอยากจะอัปเดตนะครับในส่วนของผู้ค้าทางธุรกิจที่มี นะครับe-voucher เนี่ยเราเริ่มตอนเดือนกรกฎาคมปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ ตอนนี้เรามีผู้ค้าประมาณ 400 กว่าผู้ค้านะครับในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมานะครับ แบรนด์รายใหญ่จริงๆเดี๋ยววันจันทร์วันอังคารนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ 20 แบรนด์ละ นะครับ หมวดธุรกิจตอนนี้มันมีประมาณ 15 ละนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับผมเปิดแอปดีกว่า e-voucher ต้องกดเข้ามาตรงนี้นะครับสมมติคือในหน้าแอปเนี่ยมันจะมี2 main page main page แรกจะเป็นส่วนของผู้ค้าที่เป็นสินค้า นะครับแล้วก็ main page ที่2จะเป็นส่วนของ e-voucher นะครับ ตอนนี้ก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับร้านอาหาร
ดูนะก่อนดูก่อน
คาเฟ่เครื่องดื่มนะครับ สตรีทฟู้ด
คลินิก
คลินิก
สปาความงามร้านตัดผมร้านขายยายานพาหนะร้านแว่นตาการเรียนรู้การแต่งกาย
มีระบบเสียงด้วย
เย้
มีระบบเสียงด้วย
ดีเลยครับ มีแบบ ตัวแทนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นหมวดธุรกิจที่มีนะครับคือผมก็จะค่อยๆทยอยเปิดไปเรื่อยๆ